สวัสดีครับท่านผู้ชม อยู่กันที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ วันนี้เรามาปลูกกิ่งไผ่ซ่อมเพิ่มเติมนะครับ กิ่งด้านซ้ายมือนี่ก็คือกิ่งเดิมที่ปลูกไว้ช่วงก่อนหน้าฝนนะครับ เขาไม่ได้แตกหน่อใหม่ออกมา เราก็เลยเอากิ่งที่เพาะชำในถุงดำไว้นะครับ แต่ว่าแตกหน่อออกมาแล้ว นี่ครับสูงเลย เอามาปลูกประกบนะครับ ปลูกหลายต้นอยู่ครับนี่ต้นแรก อันนี้ก็ต้นที่สอง กิ่งเก่าก็แตกใหญ่อยู่เป็นพุ่มใหญ่อยู่นะครับ แต่ว่ายังไม่ออกหน่อใหม่ เราก็เอามา ปลูกประกบไว้เลยนะครับ ต้นที่สามนี่ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ คือกิ่งที่ปลูกช่วงก่อน หน้าฝนไม่แตกเราก็เอากิ่ง ที่ว่า แตกหน่อเล็กๆขึ้นมาในถุงดำ มาปลูกเพิ่มเติมนะครับ มีหลายต้นนะครับ อย่างต้นนี้ก็คือปลูกพร้อมกันเห็นไหมครับ เขาแตกออกมา เป็นสองต้นเล็กๆแล้วนะครับ ต้นต้นเดิมเขาก็คือต้นสั้นๆนะครับนั่นนะฮะ แล้วก็ต้นสูงๆสองอันนี้ก็คือที่แตกออกมา ตรงนี้เราจะปลูกอยู่ เพิ่มเติมใหม่ประมาณหกสิบ ต้นหรือหกสิบกอนะครับ ก็มีอยู่ประมาณสิบกอ ที่ว่า ไม่เจริญเติบโตนี่ครับ อันนี้ก็ยังไม่เจริญเติบโต บางกอก็แตกเป็นพุ่มสวยเลยครับนี่ฮะ อันนี้ก็เป็นอีก ต้นหนึ่งที่มาปลูกเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็คือเอาอันเก่าออกไปเลย เพราะอันเก่าตายนะครับ แล้วก็ปลูก ต้นใหม่ที่มีกิ่ง แตกออกมาเป็นหน่อเล็กๆแล้ว ครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ